สวัสดีค่ะ Enjoywoolife กลับมาพบอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 8 พฤษภา 2564 ค่ะ เมื่อวานไม่ได้วาดนะ เป็น 1 วันล่าสุดที่เราวาดเนี่ยจะเป็นวันที่ 6 เดือนพฤษภา 2021 คืนนี้เราก็จะมาวาดกันเพื่อรีแลกซ์ก่อนนอน โดยที่เราจะวาดบนโต๊ะทำงานนะคะ ก็โล่งๆเลย เคลียร์ก่อนนอนนะคะ ซึ่งคนที่ยังไม่เคยเข้าชมคลิปแรกๆนะคะ ก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราวาดอะไรวาดยังไง ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่า หลับตาลากเส้นเย็นใจค่ะ ก็คือใช้เพียงอุปกรณ์ใกล้ตัวของเรานะคะ อุปกรณ์การเขียนปกติก็คือกระดาษเปล่าๆว่างๆ หรือจะเป็นสมุดก็ได้ ปากกานะคะ จะเป็นปากกาลูกลื่น ปากกา หมึกซึม หรือว่าดินสอสี หรือว่าดินสอต่างๆ ดินสอขาวดำอย่างนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่า วัตถุประสงค์เราแค่ใช้ในการลากเส้น รีแลกซ์ในการที่เราจะหลับตาแล้วก็ ปล่อยความรู้สึกลงบนปากกาเนี่ยจะหลดบนกระดาษนะคะ เพื่อให้เกิดงานศิลปะที่เรียกว่าชิ้นเดียวและไม่ซ้ำใครในโลกเลยทีเดียว เพราะว่าเกิดจากที่เราหลับตาจินตนาการหรือว่าการขีดเขียนตามอิสระนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ โอเค วันนี้จะเป็นวันที่ 11 12 โห number 13 แฮปปี้มาก อุ้ยปากกาไม่ติด เลือกปากกากันสักเล็กน้อย วันนี้ใช้ปากกาดำนะ ปากกาดำแล้วกันเนาะ ฮี่ ลองดูนะคะ อันนี้ 12 วันนี้เราก็จะเป็น อันนี้ไม่ติดนะ ตัดออกไปเลย ก็จะเป็น 13 เห็นไหมคะ นี่ก็ใกล้ๆเลย ปึ๊บ โอเค แฮชแท็กของเรา หลับตา ลากเส้น เย็นใจ บอกสักหน่อยเนาะว่า กับเรา Enjoywoolife ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 13 แล้วนะคะ ที่ทำเนาะ แล้วก็เป็นวันที่เลขดีด้วย 08052021 วันเสาร์ วันเสาร์นะคะ ก็เป็น Emotion Real Time โอเค ทีนี้วันนี้จะเป็นลักษณะของปากกาหมึกซึมสีดำ มันก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของปากกานะว่าลูกลื่นเวลาลากเส้น ลักษณะเส้นจะเป็นยังไง หมึกซึมก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะคะ การ smooth เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เขียน smooth เหมือนปากกาลูกลื่นอะไรเงี้ย หรือว่าปากกา ทั่วไปที่เราใช้ขีดเขียนแบบว่า เขียนต่างๆด้วย เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือเขียนบันทึกจดปกติอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ปากกาที่เป็นหมึกซึมเนี่ยก็จะใช้เหมือนงาน ลากเส้นเนาะ หรือว่างานเขียนแบบก็เดี๋ยวลองดูว่าเวลาเราใช้หลับตาแล้วเราก็ลากเส้นแล้ว ลักษณะเฉพาะของการใช้ หมึกซึมจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็เริ่มเลยค่ะ นะแล้วก็ทำผ่อนคลายสบายๆ นั่งสบายๆ แล้วก็ จะหลดปากกาลงบนกระดาษนะคะ พร้อมกับ หลับตาสักเล็กน้อย หลับตาเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายอารมณ์เรา ไปเลยค่ะ ลืมตาแล้วนะคะ โอ้โห ภาพในตาเรากับภาพที่ออกมานี่ช่างแตกต่างกันจริงๆเลย อันนี้คือผลงานที่ออกมานะคะ แต่ว่าผลงานในตาเราเนี่ย จะบอกว่า ผลงานนี้ กับสิ่งที่อยู่ในนี้ตอนเราหลับตาอาจจะเป็นเพราะว่า วันนี้เราดูเขาเรียกอะไรซีรีส์หนังจีนเยอะเนาะ ก็จะเห็นธรรมชาติภูเขาน้ำตก ดอกไม้หรือว่าฉากอะไรที่เกี่ยวกับธรรมชาติเยอะ พอเราหลับตาเราก็จะเห็นเป็นแบบ น้ำตกลำธาร เห็นเป็นต้นไม้ แล้วก็จะมีแวบหนึ่งของเราก็จะแบบเห็นนึกถึงแบบผักกาดหอมไม่รู้หิวหรือเปล่า <laughs> รวมถึงก็จะแบบมีภาพตัดออกมาจะเป็นของภาพปูนปั้นนะคะ ของ ฝรั่งเศสหรือของ ฝั่งทาง ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นแบบผู้ชายผมหยิกลอนๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นแบบเหมือน เขาเรียกอะไรอะ ปูนปั้นโปสเตอร์สีขาวอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าไมเคิลแองเจโลหรือว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าจะเป็นรูปปั้นลักษณะนั้น ลักษณะโรมันอะ แล้วก็ตัดกับหนังจีน แล้วก็ตัดกับ ผัก ก็โดยรวมวันนี้ก็คือน่าจะอยู่ในเรื่องของแบบหลากหลายจินตนาการว่าเราก็จะได้ทบทวนความ รู้สึกนึกคิดของเราด้วยว่า ความรู้สึกหรือว่า ภาพในสมองเราในจินตนาการเราครั้งสุดท้ายหรือว่าประมวลผลของวันเนี้ยเราได้นึกถึงอะไรบ้างนะคะ ก็ เรียกได้ว่าเหมือนได้ทบทวนตัวเองได้ชัดขึ้น อ๋อ วันนี้จดจ่ออยู่กับซีรีส์นะของจีนอะจดจ่ออยู่กับอาหารนะ โอ้ยยังนึกถึงผักเนาะอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ได้กินนะ แต่ทำไมนึกถึงก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ในเรื่องของธรรมชาติใช่ไหมคะ แล้วก็ นึกถึงงานศิลปะพวกประติมากรรม ก็อันเนี้ยก็จะแวบมานะคะ อยู่ในความคิดของเราสำหรับเพื่อนๆที่ลองทำดูนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคย ได้เห็นจากคลิปอื่นๆนะคะ คลิปนี้ก็คือทำมาเพื่อในการรีแลกซ์นะคะ ในการผ่อนคลายความรู้สึกนึกคิดนะคะ ระบายความรู้สึกของเราออกมาเป็นจินตนาการ ตามเขาเรียกอะไรตามอิสระนะคะ ด้วยแค่ อุปกรณ์ที่เรามีในบ้าน ซึ่งทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้ แล้วก็ทำให้ผ่อนคลาย อารมณ์นะคะ ก่อนที่เราจะหลับ เพราะจะทำให้เราเนี่ยหลับลึก ส่วนตัวเรานะ แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันจะค่อยๆผ่อนคลายความตึงเครียดนะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อเราเอง เพราะว่าเราเหมือนเราได้ระบายอารมณ์ ระบายความรู้สึกลงไป ในที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งเราเลือกเป็นบนกระดาษ นะคะ และแถมได้ 1 ชิ้น งานศิลปะที่ไม่ซ้ำใครด้วย และเราก็ไม่สามารถทำซ้ำได้เนาะ เพราะว่าในการลากเส้นเราไม่สามารถ copy paste ได้อะไรเงี้ย โดยที่เราหลับตาแล้วเราก็จินตนาการ ภาพสิ่งที่วาดออกมาโดยที่เราไม่ได้กังวลนะคะ ก็คืออยากเขียนอะไรเขียนเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้อง โฟกัสว่าสวยไม่สวย หรือว่าจะเป็นรูปอะไรอะไรเงี้ย มันกลายเป็น งานศิลปะที่เซอร์ไพรส์ทั้งตัวเราเองที่ได้มองนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ความรู้สึกความผ่อนคลายทุกอย่าง มันก็จะเป็นการจดจ่อในเวลา 5-10 นาทีนะคะ ให้เวลากับ ตัวเราเองเนาะ แล้วก็ได้ประมวล อะไรหลายๆอย่างว่า เอ๊ะ สรุปแล้วในสมองเราหรือว่าในจินตนาการสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับเนี่ย เรานึกถึงอะไรในวันนี้อะไรเงี้ย ก็ลองทำดูนะคะ นี่ หลับตา ลากเส้นเย็นใจ วันนี้ Enjoywoolife ลาไปก่อนค่ะ และขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็มีสุขทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย